Toyota Yaris 1.2 ATIV Premium Sport ปี 2020 กับออปชั่นเต็มสุดๆ ราคาที่คุณคาดไม่ถึงต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายลมมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้สายลมมาพร้อมกับ TOYOTA YARIS 1.2 Sport Premium ปี 2020 คันนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดปี 20 แล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อยมากค่ะโฉมนะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ เป็นแนวขวางทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไฟส่องสว่างตรงนี้เห็นไหมคะ LED อยู่ข้างในโคมนะคะทำให้มันสว่างนะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ มีเสริมเข้ามาคือไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกมีเฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม นะคะ แล้วก็ในนี้ โลโก้ตรงนี้มีเรดาร์นะคะ จับระยะแบ่งเส้นทางเหมือนกันตรงนี้เราจะได้รู้นะคะ โอเค โฉมนี้นะคะพิเศษมากนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุก ตรงนี้เป็นดำเงานะคะ มันจะตัดกันเลยนะคะเนี่ยรูปทรงของเขามันจะเก๋มากเลยนะคะท่านผู้ชม โอเค เนี่ยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้าง ลายเก๋มากนะคะ นี่ไม่ใช่ขาวธรรมดานะท่านผู้ชม เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะอ้าว แล้วก็ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายขาวจะเก๋มากเห็นไหมคะท่านผู้ชม เดินด้ายสีขาวนะคะ ไม่เก็บฝุ่นนะคะ แล้วก็ไม่อมความร้อนด้วย ที่สำคัญนะคะแอร์แบ็กนะคะ ทั้งหมดดู7ใบค่ะท่านผู้ชม มีตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านใน นะคะ ตรงพวงมาลัยด้วยนะคะ ครบทั้ง7ใบนะคะท่านผู้ชม มาดูเบาะ ด้านหลังด้วยนะคะ ว่ามันกว้างขนาดไหนท่านผู้ชม กว้างมากนะคะ นั่งได้3ท่านก็จริงแต่ว่า ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสายลมนั่งให้ดูเนี่ย ตรงนี้จะกว้างจะไม่ติดเลยนะคะท่านผู้ชม หรือคนอาจจะไซส์ใหญ่กว่าสายลมก็ได้นะคะ น้ำหนักเยอะกว่าก็ได้ คือจะนั่งได้สบายเลยเห็นไหมคะ ที่สำคัญเผื่อเขาต่อนะคะ เล่นคอมอะไรได้ด้วยเนี่ยสะดวกสบายตรงเนี้ยนะคะท่านผู้ชม โอเค นี่ค่ะเดี๋ยวโฆษณาหน่อยนะคะท่านผู้ชม รุ่นนี้นะคะเนี่ยที่วางเท้าตรงนี้นะคะ จะมาพร้อมกับรถเลยนะคะ กันน้ำกันฝุ่นด้วยท่านผู้ชมหลายท่านชอบถามว่าอันนี้เป็นของแถมเลยใช่ไหมมาพร้อมกับรถเลยนะคะคันนี้นะคะรุ่นนี้แบบมีพิเศษหลายอย่างมากๆเลยนะคะอ้าว เราจะเปิดนะคะ ด้านหลังกดได้เลยค่ะท่านผู้ชม นี่คะดูความกว้างก่อนอ่ะนี่กล้องหลังก่อน เห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่กล้องหลัง นะคะโอเคกว้างมากค่ะท่านผู้ชม ดูอุปกรณ์ก็ครบเดี๋ยวโชว์สักหน่อยใหม่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ แบบเติมลมอัตโนมัตินะคะจะไม่มียางอะไหล่นะคะรุ่นนี้เป็นตัวใหม่แล้วเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมกว้างจริงๆนะคะ เนี่ยตรงนี้เขาก็ทำได้ดีมากเลยเห็นไหมคะเก็บได้ดีมากเลยเนี่ย ใหม่มากนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะคะ Sport Premium มีข้อดีคือว่าเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมคะก็เป็นหนังสีดำเดินได้ขาวเหมือนกันเห็นไหมคะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะหรือว่าสกปรกอะไรเช็ดออกได้ง่ายมากนะคะ โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมคะเรามาดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวสายลมสตาร์ทให้ดูก่อน สตาร์ท โอเค ปี 2020 นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมเขาจะมีนี่จอหมุนให้เราเห็นนะคะ 9,471 กิโลนะคะท่านผู้ชมคะ นะคะ คราวนี้จะเช็คกล้องหลังให้ กล้องหลังนะ เห็นไหมคะ กล้องหลัง โอเค ปลอดภัยมากเลยแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะท่านผู้ชม โอเคเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย อันนี้เพิ่มนะคะลดได้ ตรงพวงมาลัย นะคะ โอเคแล้วเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะท่านผู้ชม ชมห้องเครื่องกันค่ะท่านผู้ชม ใหม่มากประหยัดน้ำมันนะคะท่านผู้ชม 16.8 กิโลลิตรนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าเราไม่ได้วิ่งไปทางไกลหรือว่าเราขับช้าๆมันก็ได้ถึง23 กิโลลิตรเลยนะคะรุ่นนี้อ่ะท่านผู้ชมดูซะก่อน อยู่ครบหมดเลยนะคะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมเดิมๆมากเลยค่ะ นะคะ เดิมมากๆเดิมมากๆนะคะ ปี 2020 นะคะ 1,190 ซีซีนะคะ 1,197 ซีซีโอเค ค่ะท่านผู้ชม ประหยัดน้ำมันสุดๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมราคารุ่นนี้ไม่แพงค่ะ Toyota Yaris ATIV 1.2 Sport Premium นะคะเรียกไม่ถึงหมื่นนะคะราคาอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ 529,000 บาทเท่านั้นประหยัดไปตั้ง150,000กับรถใหม่นะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ 061-958-1819 061-958-1819 สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ผ่อนเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่จะเตรียมได้ไหมใช้เอกสารอะไรบ้าง โทรมาเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ